อยากให้ลูกเพิงลูกเทียนนี่อัดเทปอัดหยังเอาไว้นำแหน่ หาอันนี้ก็พอได้ซอยมันหาบ่มีมันก็เอาเทปนี่ล่ะว่าซั่นนะ
อ๋อ
บ้านอื่นก็บ่มีได้ คือไป
มันมันสิมันสิคือสดมันต้องฮ้องสดเป่าสดแล้วมันจั่งม่วนเนาะ
บัดหาบ่มีมันนี่เฮ็ดจั่งใดน้อจังว่าจังก็ว่าอยู่ดอก
อืม
อืม จมอยู่
เนาะ
อยากให้เอาเทปเอาหยังมาซอยมันนำแหน่ว่า
อืมปีหนึ่งเราเลี้ยงจักเทื่อครับเลี้ยงอันนี้
เดือนเที่ยเดียวนี่ล่ะ
โอ้เลี้ยงเทื่อเดียวนี่
เดือนเดือนสามนี่ ปีละเที่ยเดือนหกบ่เล่น
อืม
แต่กี้เล่นอยู่เดือนหกเดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดมันฝนตกมันกับพี่น้องไปยากมายาก
อ๋อ
ก็เลยบ่เฮ็ด ก็เอาตั้งแต่เดือนสามนี่ก็เซา เดือนหกบ่เอา
อืม
อัน
เลี้ยงเลี้ยงแบบนี้กับกับตอนไปปัวนี่แต่เฮ็ดต่างกันแม่นบ่ครับ
ต่างแล้วต่างหาก
ปัวเฮ็ดจั่งใดครับไปปัวคนเฮ็ดจั่งใดแหน่
ไปปัวก็แต่งค่ายจั่งซี้ล่ะมีผ้าผืนแพรว่าคันแม่หญิงก็มีสิ้นผืนแพรว่าใส่ค่ายให้
ใช้ค่ายนี่ไว้
ใส่ค่ายไว้
อืม
เออ
บัดนี้
แต่งค่ายจั่งซี้ล่ะนี่แต่งจั่งซี้ล่ะแต่งแล้วมีเหล้า
อืม
ขวดหนึ่ง ก็มีเงินบาทเพียงใส่นี่ไข่หน่อยหนึ่งข้าวปั้นหนึ่งมาใส่
อืม
เออก็ไปเฮ็ดก็มีสิ้นผืนแพรว่าใส่
เป็นหยังคือต้องใส่ซิ่นใส่หยังนำ
อันของแม่หญิง นะผู้ชายก็มีผ้า
ผู้ชายใส่หยัง มีผ้าผ้าแพรแพรขาวม้านี่แม่นบ่ครับ
มีแพร ผ้าขาวม้า
อืม
แม่หญิงก็เอาสิ้น
อ๋อ
กับแพรกัน
บัดนี้เวลาเวลาสิส่งเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ลำเอาแถนป่วยเฮ็ดจั่ง
ลำออยเลย
ลำออยก่อน
ลำออย
ขั้นต้นนี่ลำจั่งใดครับ
กันต้นต้นก็รำเอิ้นเพิ่นแหล้ว
เอิ้นเพิ่นเนาะลำเอิ้นเพิ่นก่อน
เอิ้นเทวบุตรอยู่ชั้นห้าเทวดาอยู่ใต้มาค้ำซอยสู้ก็ว่าซั่น
อา อา
เออก็เอิ้นเพิ่นมา
บัดเพิ่นลงมาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ฮะ
บัดเพิ่นลงมาแล้วเฮ็ดจั่งใดอีก
เพิ่นมาก็หนาวขึ้นเลยแล้วมีแต่จะขึ้นเด้บาดนี้
อาๆขั้นต่อไปลำหยังบัดนี้
ลำเอิ้นเอาหมู่เอากองนั่นแหล้ว
ลำเอาหมู่
เอิ้นเบิดเอิ้นเอาลูกเผิ้งลูกเทียนนี่ติบาดนี้ เอิ้นเขามาเบิดมาเบิดจุ่มมาเบิดซุ่มจุ่มบักใหญ่ว่า อืมเอิ้นเขามาติล่ะ ลางลางคนนี่ก็นั่งซื่อๆเดะ คันเราบ่เอิ้นบ่ปลุกเอาเขาก็มาเขาก็นั่งซื่อๆต้องเอิ้นเอาเบิดผู้ผู้ทุกคนพู้นเดะคุณหมอ
อืม
ก่อนสิมาลงนี่ถ้าเบิ่งเอานี่ เออลางคนก็
บ่อยากรู้อยากรู้ตอนไปปัวนะตอนลำปัวนะลำแรกลำลำเอิ้นเพิ่นก่อนเอิ้นลงมาแล้วเฮ็ดจั่งใดอะนะบัดนี้
ลำปัวคือกัน เอิ้นเพิ่นลงมาก็ถาม
อา
ว่าผู้ป่วยนี่เป็นจั่งใด
อาๆๆ
เป็นนำหยัง
อืม
เป็นนำผีป่าบ่หรือผีป่าผีดง ผีไหนบ่มาตอกมาซุนหรือผีไร่ผีนา ก็ถามเบิ่ง
อืม
เออคันมีนาก็ว่านาเด้ คันนาเขาก็กินนั่นกินนี่ไปเฮ็ดนั่นผิดเฮ็ดนี่ผิด เออเขาก็เอา เหล้าแก้วไก่โต ปรับไหมให้ มีขันห้าขันแปดอ่อนยอมเขาพู้นเดะ เออปรับไหมเขา ก็มีผ้าผ่าผ้าแพร่ ขันหาก็ห้าบาทขันแปดแปดบาทก็มีผ้าผ่าผ้าแพร่มาใส่
ครับ
เอออ่อนย่อม เออขันผีหน้า เออขันผีให้ผีหน้าผีพ่อผีแม่เขาก็ตั้งหากอีกบัดนี้ เออ ผีพ่อผีแม่บางคนก็อยากได้กองบวชมันบ่ล่ะ
อืม
เออ ท่านบวชให้ก็เศร้า คืออีบุญตามันน้องกินเพนนี่ ก็เอาลูกชายตัวละบวชอีบุญตาส่วงนั่น
เออ ครับ
ได้เอี่ยนี้จากเฮียน ได้เอี่ยนี้แม่เฒ่าน้อยนั่น หนีบาดก็เพิ่นอยู่เฮียนมุ่นเนาะ พ่อกับแม่ที่เราเครียดบาดนี้พ่อหังมาบ่ได้ดอกผีพ่อนะ ส่งแม่มาหา เออให้โกโก้แล้วแม่นี่ตนอัน ลูกสาวใหญ่นั่นบ่ได้อยู่เฮียนนี่
ครับ ครับ
จนได้เอาบวชตัวอีบุญตาเอาลูกบวชตัวละจังว่าเศร้าอยู่นี่อีบุญตาบักหำน่ะ
อืม ครับครับ
อืมจักอยู่ตัว
จากครับ
นั่นแล้ว ก็ไปเฮ็ดซับผา ใหญ่เพิ่นนั่นคือกัน
อืม
ใหญ่เพิ่นบ่ได้บวชดอก เออก็ตัวนี้ละสิมาอยู่นำ ก็
อืม
ห้ามเอา ก็จังว่าไหว้เพิ่นขึ้นมามื้อนี้
อืม
อีบุญตาน่ะก็โอ้ยย่างก็บ่ได้ เออเจ็บขาเจ็บแข้งว่านั่งอยู่แต่เฮีย
อืม
บัดมาเฮ็ดก็ว่าย่างได้ไปเป็นอยู่
อืม
อืมก็ตัวนี้ล่ะ อืม คือไปเฮ็ดอยู่บัดปักเซ่คือกัน ผู้บวชก็ได้เอาบวชเด้อ พ่อแม่อยากได้กองบวช
ครับ
ก็บวชให้ก็เศร้า เออ ก็ได้อยู่ตัวละ มันปักเซ่ก็สามสี่คนอยู่ดอก
ครับ
อันก็โมบุญมื้อนี้จักสิมาบ่มาบุนี่ว่ามาแต่เว้นอยู่ ยังบ่ทันเห็นอยู่ให้ลูกให้หลานนี่ล่ะ
ไปบอกเขาให้บอกผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นเนาะ
ไปบอกผู้นั้นบอกผู้เดียวหั่นเขาเจ้าก็บอกกันเองดอก
บอกต่อๆกัน
บอกต่อๆกันโลดหมู่เขาเจ้านั่นบ่ยาก
อืมอืม
อืมคันบอกก็ เขาเจ้าก็มาอยู่ดอกคันบ่แม่นบุญจังซี่ก็มาไผก็รออยู่นะ ไป อนามัยมื้อนั้นก็ว่าอยู่ จังได๋คือนานเด่นที่สิบ่กะโมบุญบ่ห้วยก็ บุญมื้อนั้นมื้อนี้โอ้ยวันศุกร์มันถือกันนั่นแหล้วเพิ่นว่า
อืม
แดมคำหนึ่งก็ถือบุญนั่นแหล้วว่าซั่นเฮ็ดจังได๋แล้วน้อบาดนี้เพิ่นว่า ไผเขาก็รออยู่เพิ่นว่า รอสิฟังข่าวนะ
อืม
ก็ ส่งข่าวไปดอก ก็มาอยู่ดอก บ่มีดอกไม้ดอกตอกไปดอกคือแบบว่า ไปปัวคนนี่สิไปตุ่มเอาหมู่นี่จังใส่เขา เฮ็ดขันหาไปใส่เอาผู้นั้นใส่เอาผู้นี้ใส่เอากออีคออีง้อไปนั่นนะบาดนี้
ครับ
เออ ใส่เอาหาคน ก็ได้หาคนล่ะ ว่าตั้งแต่ว่าต้องการว่าซั่นแหม
ครับ
อืมได้บ่ยากดอกคุณหมอ
ครับ
ม่วนเอิ้นกันง่ายง่าย
อืม
แม่นสิยากปานใดก็แม่นได้ไปนะแนวกลางคืนเนาะ
ครับ
ไปกลางคืน บ่แม่นไปกลางเว็นคันไปกลางเว็นก็สิบ่ได้ไปคือเก่าเขายาก
ครับ
อืม
ครับ ลูกเลี้ยง
มาเสี่ยงไข่ตั้งไข่แล้วนะคุณหมอ
ครับ
ตั้งไข่แล้ว คันสิไปอยู่นำคุณหมอนี่ก็ให้ร่มมาพี่ไข่น่ะ คันสิอยู่เจ้าของให้ร่มเขาค่ายเขา
อา
บาดนี้ก็ร่มมาหาเจ้าของบาด
อา
ก็เลยเอาค่ายมา เอาค่ายปัวเขานั่นมา มาอยู่นำพี่
อืม
สันได้เดียวนี่ มาอยู่นำเขา สิมาอยู่นำครูบาอาจารย์ก็ได้เอามานำ ก็นั่นก็แม่นนี่ก็แม่น พี่ก็แม่นอืม ตัวนั้นก็แม่นนั่น
อืม บัดนี้มีลูกเลี้ยงแล้วลูกหยังอีกบัดนี้
ฮะ
ลูกเทียนลูกผึ้งคือหยังซั้น
ลูกเพิงลูกเทียนนั่นล่ะลูกเลี้ยงเพิ่นเอิ้นลูกเอิ้นลูกเลี้ยงนี่ก็ว่าลูกเพิงลูกเทียน
อ๋อ
นะ เออผู้ใดเขาสิอยู่แต่เขาน่ะก็สำบาย ไปยกหอย่อหิ้งให้เขาแล้วก็แล้ว
บ่ แต่ว่าไปอยู่ก็มาได้คือกันแม่นบ่ ยามสิมา
ได้อยู่มาได้คือเก่า
อืม อืม
อันอยู่กับบ้านนี่ก็มีหลายคน คันลางมื้อมันมันมันก็ถือวันศีลวันพรก็เก็บดอกไม้มาให้
อืม
เออมื้อศีลดับ ศีลเพ็งเก็บดอกไม้มาให้
เก็บมาให้เฮ็ดหยังครับบัดนี้เก็บมา
ก็ ดีมาให้บูชา
ให้บูชานี่ โอ้ มันดีเดะแนวนี้ มันสิ มันเป็นการส่งเสริม
คัน ผู้ใดเขาคิดพ้อเขาก็เก็บมาเขาบ่เก็บก็เจ้าของเก็บเอง
อืม
เออมีแต่เจ้าของ
ดอกก็ดอกจำปานี่ล่ะ
บ่ดอกทั่วทีปก็ได้ดอกบาดนี้
อืม หลายอยู่แม่นบ่ดอกจำปานี่หลายเดะ
หลาย หลาย
แสดงว่าเราปลูกไว้เนาะ มาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เนาะ
แม่นอยู่หลายอยู่ดอกเดียวนี่
อืม
ดอกไม้ม่วนนี่มันก็บ่อึดบ่อยากดอก
อืม
อันนั้น ก็บ่ยากก็บ่
แต่บ่มีบ่มีข้อกฎเกณฑ์อิหยังบ่เกี่ยวกับพวกลูก ลูก ลูกเลี้ยงลูกหยังนี่
บ่ บ่มี ลูกเลี้ยงเขาก็ดีอยู่ดอก
แต่ว่าหั้น
เขามาเขาก็ผ่อนเงินผ่อนคำฮะ
บัดนี้เขาบูชาเราจั่งใดบัดนี้ เขาบูชา เขาเอา บูชาเราจั่งใดแหน่ ค่ายกคอกยกครูเราจั่งซี้
เขาก็มาซอยจั่งซี้ล่ะคุณหมอก็ซอยเรา
คือผู้หนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นก็ใส่ซาวบาทเนาะ
ผู้ละซาว
อืม เพิ่นซาวกับดอกไม้อิหยังเงินมาซั้นบ่ครับผู้หนึ่งก็ช่วยเหล้าแนวนี้
เออ นั่นล่ะจั่งซี้ล่ะ จั่งซี้ล่ะ
ไผมีหยังก็เอามาช่วยกันแม่นซั้นแม่นบ่ครับ อ๋อ
ซอย ซอยเงินนี่ก็ซอยแบบแบบว่าซอยค่าหมอแคน
อ๋อ
เออหมอแคนมื้อนี้เพิ่นสิเอาห้าร้อย เพิ่นสิได้บ่เพิ่นเมาเหล้าแล้วว่าซั่นเดะเดี๋ยวนี้
อืม ไผเมาเหล้า
ลูก
บ่เค
หมอแคนนั่นนะ
อ๋อ
สิเป่าแคนได้บ่สิกุ้มเงินห้าร้อยบ่แม่ว่าซั่นนะเดี๋ยวนี้
อืม อา ๆ ๆ ๆ
เออ คันมันกุ้มนั่นสิให้อยู่ห้าร้อยมันว่าอยากได้แต่ห้าร้อยนะ
อืม อ๋อ
เออแต่ว่าพวกเพิ่นมานี่ก็ซอยแคนนั่นละ
เงินนี่
เอามาจั่งซี้ก็ซอยหมอแคน เอามาให้ค่าหมอแคน
อืม
บ่แม่นสิเอามาให้แม่
บัดนี้ค่าอาหารการกินเราจั่งใดซั้นครับบัดนี้
อาหารการกินก็ซื้อซอยกัน
พวกเรานี่ช่วยกันออก
อืม
ช่วยกันออก
ซอยกันออก
อ๋อ
ผู้หนึ่งมีอันหนึ่งผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง
เออๆโอ้
ผู้หนึ่งมีบักพริกผู้นี้ปลาแดก
เอามาแบบนั้นช่วยแบบของเนาะมีของ
เออซอยเออ
ช่วยกัน
เออ ก็ซอยกันจั่งซั้นล่ะ
ผู้หนึ่งเป็นปลาผู้หนึ่งเป็นบักมี่ก็สิซุปบักมี่กับผู้นั้นข่อยมีปลาอยู่เพราะว่ามันใส่กัน
อ๋อเอามาเฮ็ดกินนำกันนี่
เฮ็ดกินนำ
เออเฮ็ด
คำว่ามีหยังมากินนำกันแลงนี่เนาะ
กินแลง
มันเป็นหนักในค่าหมอแคนเนาะ
อ่า
แต่ว่าค่าอันนี้มันก็บ่ได้ใช้จ่ายหยังหลายเทียนธูปเทียน
บ่ บ่ได้อิหยัง
ใส่ใจตั้งแต่เทียน
อืม
เออ
ตะถูกตะเทียนเท่านั้นน่ะ
มีแต่เทียนนี่ล่ะซื้อ
อืม
ซื้อไผซื้อมันดอกเทียน
อืมซื้อไผซื้อมันเอามานี่ล่ะรวมกัน
ซื้อไผซื้อมันเขาก็เอามาใส่ขันเขา ขันไผขันมันนั่นนะ ซื้อไผซื้อมัน
อืม
อืม แต่ว่ามันก็ยังหลายดอก พวกลูกเลี้ยงนี่ก็หลาย ลูกเผิ้งลูกเทียนยังมาบ่ทันเบิดอยู่ยังหลายอยู่
ครับครับ
เขาสิกินแลงอยู่พู้นบ่จัก อยู่เรือนเขาพู้นน่ะคือเขาจั่งสิมา
เออเพิ่นกำลังแต่งพาข้าวสู่กินนี่ซุปครับแฟนเพิ่น
กระด้างสีแดงคือเขา
กำลังแต่งพาข้าวซุปบักมี่ก้อยปลาเลาอยู่
อาหารอีสานบ้านเฮา
กิน เออเออ
ก็สิว่ามากินพี่ดอกคือ ยามผัก
บ่มีผักบัว
พวกตารางขึ้นมาขึ้นมา
มาแล้วบ่ค่ะ
ฮะเดี๋ยว
ทานแล้วบ่
ถ่ายเดี๋ยวผมเอานี่กล้องไปถ่ายก่อน
เดี๋ยวค่ะ
เลี้ยงลูกเร็ว